หลังจากที่ใจดีมานานนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดดุดันเลยสำหรับคุณแม่ลูกสองซาร่า คาซิงกินีครับ ซึ่งสาวซาร่าก็ได้รีโพสต์นะฮะข่าวของนักแสดงสาว สายป่าน อภิญญาครับ ที่เธอชนะคดีความเรื่องคดีหมิ่นประมาท ลงในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่า ทุกคนที่โดนฟ้องหมิ่นประมาทไปซาร่าใจดีในชั้นเจรจาไกล่เกลี่ยมาก แต่เหมือนไม่สำนึก โอเค ไปคุยที่ชั้นศาลก็ได้ค่ะ ทั้งจำทั้งปรับในเมื่อคุณไม่คิดจะขอโทษ ไม่พอยังมาไกล่เกลี่ยเหมือนเราเป็นผักเป็นปลา มีคุณสายป่านเป็นแรงบันดาลใจแล้ว ใจดีไปก็เท่านั้น มีแต่คนเหยียบหัว ซึ่งหลังจากนี้ทางด้านซาร่าจะเอาอย่างไรต่อไป ต้องรอติดตามครับ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ